สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะครูนานะคะ ยังไม่เบื่อกันนะคะเด็กๆครูนาสอนภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2วันนี้ครูนาจะมาสอนเรื่องกลัวทำไม เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะหนังสือภาษาพาทีของชั้นป .2 นะคะ พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วไปเลย เหมือนเช่นเคยนะคะเด็กๆก่อนเราจะไปเรียนรู้เรื่องราวต่อไปเราต้องรู้ก่อนว่าเมื่อเราเรียนแล้วเราได้จุดประสงค์การเรียนรู้อะไรบ้าง 1. นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงจากเรื่องราวได้ถูกต้อง 2. นักเรียนสามารถเขียนคำที่กำหนดให้ได้ถูกต้อง 3. นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการทำงานและส่งงานตรงเวลา นี่คือจุดประสงค์ที่เด็กๆจะต้องได้จากแต่ละคลิปนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือภาษาพาทีมานะคะ หนังสือภาษาพาทีหน้า 55นักเรียนจะเห็นคำว่ากลัวทำไมนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันนะคะ วันนี้ลมพัดแรง ฟ้ามืดครึ้มอีกแล้วฝนอาจจะตกในไม่ช้าคงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้เหมือนทุกวันควานโพหันไปตะโกนบอกควานช้างคนอื่นๆคืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชรเร่งช้างหน่อยเดี๋ยวหนีฝนไม่ทัน ภูผาน้ำใสหันมามองใบโบกใบบัวที่วิ่งตามพายมะปิ่นอย่างน่าสงสารทั้งสองคนได้แต่ส่งเสียงเรียกชื่อเพื่อนช้างเพื่อเป็นกำลังใจลูกช้างก็วิ่งสุดกำลังเช่นกัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนช้างจึงไม่ได้มองดูทาง จู่ๆฟ้าก็มืดลงทันที มองอะไรไม่เห็น พายมะปิ่นยืนนิ่งอยู่กับที่น้ำใสตกใจร้องกรี๊ด จับแขนภูผาไว้แน่น เด็กๆกลับไปฝึกอ่านใหม่นะคะ เด็กๆเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้า56กันหรือยังเปิดแล้วเราไปอ่านพร้อมกันนะคะ น้ำใสไม่ต้องกลัวเสียงควานโพบอกตอนนี้เราอยู่ในถ้ำ แล้วให้ลุงจุดไฟค่อยลงไปอะไรนะ อยู่ในถ้ำแล้วหรือมืดจนมองอะไรไม่เห็น เสียงฝนตกหนักดังก้องเข้ามาในถ้ำภูผาตกใจ จนตัวแข็งแทบจะลืมหายใจ กลัวน่ากลัวจังเลยเมื่อควานโพจุดตะเกียงในถ้ำจึงสว่างขึ้นภูผาและน้ำใสลงจากหลังช้างควานมิ่งพาเด็กทั้งสองไป นั่งรอบนก้อนหินใหญ่ ส่งไฟฉายให้แล้วพูดว่า รู้นะว่ากลัวอะไรอยู่เอ้า ดูให้ทั่วว่ามีอะไรน่ากลัวแล้วควานมิ่งก็ไปเตรียมที่พักต่อ ฝึกอ่านใหม่ด้วยนะคะเด็กๆ เด็กเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้า 57 กันหรือยัง เปิดแล้วไปต่อนะคะ ภูผาฉายไฟไปทั่ว ถ้ำศิลาเพชรนี้ดูกว้าง มุมโน้นเป็นที่พักช้างใบโบก ใบบัวกำลังกินน้ำจากแอ่งเล็กๆ ลูกช้างทั้งสองคงเหนื่อยมาก น้ำใสบอกภูผาให้ฉายไฟขึ้นไปข้างบนเพดานถ้ำ โอ้โห สวยจัง เพชรเต็มไปหมดเลย ดูหินย้อยตรงนั้นสิ ยังกับหนามทุเรียน ดูนั่น ดูนั่น หินเหมือนผ้าม่านด้วย แน่แน่แน่ หัวเป็นนกแต่ตัวเป็นหิน คงถูกแม่มดสาปนะนี่ อ้าว คุณหินงอก ถูกใครจุดไฟหรือ มีน้ำตาเทียนด้วย ทั้งสองคนเคยเห็นแต่ภาพหินงอกหินย้อย เป็นไงคะ เด็กๆอ่านไปอ่านเพิ่มเติมด้วยนะ เด็กๆเปิดหนังสือภาษาพาทีหน้า 58 นะคะ ภาษาพาทีหน้า 58 มาอ่านพร้อมๆกันค่ะ เมื่อมาพบของจริงเข้าก็ทำให้เพลิดเพลิน ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว มีแต่ธรรมชาติสวยงามทั้งนั้น แล้วภูผาก็นึกขึ้นได้ เมื่อกี้เรากลัวอะไรกันนะ น้ำใสหัวเราะ ไม่รู้สิ เห็นมืดๆก็กลัวไว้ก่อนละ เป็นไงเด็กๆ หายกลัวกันแล้วใช่ไหม พ่อของภูผาเข้ามาหา จริงๆแล้วคิดไปเองทั้งนั้น ก็เลยกลัวไปเอง ทั้งสองพยักหน้ารับทันที ในถ้ำศิลาเพชร อากาศค่อนข้างเย็น โชคดีที่มีฟืนเตรียมมา พอก่อไฟอากาศก็อุ่นขึ้น ทุกคนเริ่มหายหนาว พากันนั่งล้อมวง กินอาหารที่เหลือมาจากกลางวัน อิ่มแล้วจะได้พัก นอนพักกันเลย ดีไหมเด็กๆ ยังไม่จบ ไปกันต่อนะคะ เด็กๆเปิดภาษาพาทีหน้า 59 นะคะ ภาษาพาที 59 เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้พักแล้วนะคะ ก่อนนอน ผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำอีก เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามา ตรงซอกหินใกล้ที่นอนก็วางใบตะไคร้หอม สุมไฟเพื่อไล่ยุงและแมลง ก่อนเอนตัวลงนอน ทุกคนพนมมือไหว้ อธิษฐานขอให้ปลอดภัย ภูผาและน้ำใสสบตากัน อมยิ้ม คิดในใจว่า นี่เรากลัวอะไร กลัวทำไม เห็นไหมคะ เด็กๆ อย่าคิดไปก่อนนะ จะกลัวอะไรไปก่อน คิดให้ลึกๆ คิดให้นานๆ แล้วเด็กๆกลับไปฝึกอ่านด้วยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ เราก็เรียนจบไปแล้ว แต่วันนี้ ยังไม่จบ วันนี้ครูนามีการบ้านให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนความรู้ เพื่อจะได้นำความรู้ ที่ได้รับไปศึกษาต่อในคลิปวิดีโอหน้า การบ้านคือให้นักเรียน อ่านภาษาพาทีบทที่ 4 เรื่องกลัวทำไม แล้ว นักเรียนหาคำที่คิดว่าเขียนยาก มา 20 คำ ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทย อย่าลืม เขียนวันที่ด้วยนะคะ 20 คำนี้เด็กๆสามารถไปหาได้เองเลย ในบทที่ 4 เรื่องกลัวทำไม ถ้าเด็กๆคิดว่าคำไหนยาก เด็กๆเอามาเขียนเลยค่ะ 20 คำนะคะ หาให้ครบ 20 คำ ตัวอย่างนะคะ บน ปก ไม่ใช่บนปกสิคะ บนหน้ากระดาษของสมุด จะเห็นหน้ากระดาษเปล่าๆนะคะ ด้านบนสุดให้เขียนชื่อนามสกุล เลขที่ชั้นให้ชัดเจน ส่วนบรรทัดล่างที่เต็มบรรทัดให้เด็กๆเขียนวัน ที่เดือนพศ อันนี้ครูนาสมมุตินะคะ วันจันทร์ที่ 15 แล้วก็ตีเส้นใต้ เสร็จแล้วเขียนคำสั่งให้นักเรียนหาคำที่ยากในบทเรียนที่ 4 เรื่องกลัวทำไม มาเขียนลงในสมุดภาษาไทย 20 คำ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์อัลบั้มวิชาภาษาไทย เด็กๆอย่าลืมเว้นด้วยนะคะ เว้นช่องว่างระหว่างคำด้วย เขาเรียกว่าช่องไฟนะคะ จะใช้ 2 นิ้วของนักเรียน หรือเด็กๆจะกะสักนิ้วหนึ่งก็ได้ บรรทัดหนึ่งน่าจะได้ประมาณ 4 คำอย่างสวยนะคะ เด็กๆ สมมุติว่าคำว่าวันจันทร์ วันอังคาร แล้วก็เว้นวันพุธ แล้วก็เว้นวันพฤหัสแบบนี้ แต่หาคำยากในบทเรียนนะคะ เรื่องกลัวทำไม เข้าใจแล้วนะ เข้าใจนะทุกคน และแล้วคลิปวิดีโอนี้ก็จบแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นไงกันบ้าง เราต้องเจอแบบนี้กันไปอีกนานนะคะ เด็กๆ งั้น เด็กๆก็ต้องตั้งใจ ฝึกฝน ดู แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองเยอะๆนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำงานส่งทุกครั้ง ทุกวิชา แล้วเราก็จะเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า หวังว่าเด็กๆ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ล้างมือ ล้างเท้าให้สะอาดทุกวัน ทุกเวลาที่เราออกนอกบ้าน วันนี้สวัสดีจ้า เราเจอกันใหม่นะคะ